ภัยรายวันโดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอนจับแล้วไถ ไถแล้วปล่อย พ.ศ.ใหม่ 2567 ปัญหาค้างคาที่จะต้องร่วมกันคิดร่วมกันทำยังรออยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคนรวยหรือคนจนหนีไม่พ้นภัยรายวันที่มองเห็นมองไม่เห็นรออยู่บนเส้นทางชีวิตย่อมเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งช่วงใดถ้าไม่ช่วยกันดูแลแก้ไขร่วมกันปัญหายาเสพติดมันไหลเข้าสู่สายเลือดแทบทุกครัวเรือนจะยังมาโยนลูกเคลียร์ความรับผิดชอบหาใช่หน้าที่ตำรวจฝ่ายเดียวไม่ตามที่ท่านบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลุดปากออกไปก่อนปีใหม่ก็รับรู้ได้ในเหตุผลบางบริบทที่หยิบมาอ้างได้ฝ่ายปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยทำเป็นเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ไม่รู้ไม่ชี้ไม่ใช่หน้าที่เรื่องอะไรจะหาเหาใส่หัวมันเป็นลีลาของพวกเจ้าขุนมุนนายชัดไปปัญหายาเสพติดมันไม่เลือกชั้นวรรณะเข้าถึงทุกครัวเรือนแล้วเจ้านายฝ่ายปกครองตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านรู้เต็มอกลูกท่านหลานเธอขี้ข้ายาจกติดกันงอมแงมไปทั่วยังไม่รู้ไม่ชี้อีกหรือรอให้มันบุกเข้าไปฆ่าถึงศาลจังหวัดจับลูกท่านรัฐมนตรีมหาดไทยไปเชือดคอเอาคนในครอบครัวพรรคร่วมรัฐบาลเป็นตัวประกันพวกท่านถึงจะตัวสั่นรักตัวกลัวตายขึ้นมาหรือรอให้คนติดยาบ้าคลั่งยาไปยืนเยี่ยวรถรั้วทำเนียบหรือรอให้เด็กๆที่เดินล้อมหน้าล้อมหลังรักษาความปลอดภัยให้นายกคลั่งยาทำอะไรบ้าๆบอๆเสียก่อนอย่างนั้นหรือกับความรู้สึกของบิ๊กต่อที่หลุดออกมาตำรวจไม่อาจรับผิดชอบได้ทั้งหมดหรอกพวกเราพอเข้าใจท่านกำลังจะบอกว่าลำพังตำรวจของพวกท่านเอาไม่อยู่แล้วกระทรวงมหาดไทยทำอะไรกันอยู่ใช่ไหมท่านครับท่านไม่รู้อะไรเลยจริงๆแน่เลยชาวบ้านเขารู้กันทั่วยาเสพติดระบาดตามหมู่บ้านเด็กๆที่ส่งยาส่วนใหญ่ถูกตำรวจท้องถิ่นจับแล้วไถ ไถแล้วปล่อยทำมาหากินร่วมกันอยู่แทบทุกพื้นที่ประเทศไทยตำรวจหยุดหากินกันแบบนี้ไม่มีใครกล้าขายาบ้าตามหมู่บ้านหรอกท่าน ชัยอารีสืบจากข่าวรายงาน